สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ANKChannel นะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันใน Career Mode นะครับ Tottenham hotspur ครับผมก็มีหลายคอมเมนต์มาก ซึ่งผมยังไม่ได้ไปตอบนะ <laughs> ครับ แต่ก็ไปอ่านมาแล้วแหละ แต่ไม่มีเวลาตอบครับผมก็มีน้องขอมาให้ไปดู Hull City ใช่ไหมว่าเหลือใครอยู่กันบ้างอ่ะอันนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันผมก็ยังไม่ดูเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยอ่ะ Hull City ไปนึงนะโอเคไปแล้ว มาดูกันตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ Hull City นะครับก็จะมีฟาบิโน่ใช่ไหมแล้วก็ จากูโบวิชก็เจนเซ่นของผมนะครับแล้วก็ วิลเลียมอันนี้ก็น่าจะเป็นดาวรุ่งของมันที่เซ็นมาใหม่ครับผมส่วนเกมรับก็จะมีอเล็กซานโดเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเบิร์กอันเดอร์สัน โกเมสกัมสนีฟิลิปเป้ลามอสนะครับผมส่วนตัวใหม่ที่เห็นก็จะมีแค่2ตัวนี้ครับผม เป็นอีแวนกับริชาร์ดคอร์เนลครับผมส่วนตำแหน่งกองกลางครับเดี๋ยวขอดูนะเดิมๆนะครับผมโอ้ยกองกลางไม่มีเปลี่ยนเลยนะกองกลางก็จะมีแอนสลีย์บาร์ดี้คูโบโบเวนลีมาติดโทนาลี่ซันเชสไอ้ไม่ซันโชโทษทีแล้วก็วาเวเด้แล้วก็ดาเมียนครับผมก็ชุดเดิมเลยไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผมส่วนกองหน้าโอ้ไอตัวนี้อะไรวะเนี่ยผมอ่านชื่อไม่ออกว่ะแดมการ์ดนะใช่ไหมแดมการ์ดหรือสักอย่างแล้วก็มี ดีอาร์ส แม็กซิมินมาซิเยาอะไรวะเนี่ยอูโรซันชื่อไม่อ่านยากมากลาฮิมสเตอร์ลิงมันก็เหมือนเดิมนะที่ดูคือเฮาซิตี้ก็ <laughs> ไม่ได้แตกต่างจากที่ตอนเราคุมนะครับตัวก็ถือว่าดีนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงฟอร์มแย่ครับผมก็ โค้ชเก่าเขาดี <laughs> โอเคแล้วก็มาดูต่อไปครับผมคือตัวที่น้องแนะนำกันมานะครับผมก็จะมีดอนดาลูม่านี่แนะนำกันมาเยอะแล้วนะ แล้วคืออย่างประตูผมยังไม่คิดที่จะเสริมครับผมลูนินผมก็ผมใช้ไปหลายซีซั่นแล้วครับผมใช้ไป3ซีซั่นก็เลยยังไม่อยากเอามาใช้ครับผมก็ประมาณนี้ขอตัด แล้วก็จะมี ปูลิซิกตอนนี้ อยู่เอเวอร์ตันครับผมค่าตัวประมาณ40ล้านมันจะไม่ย้ายด้วยนะเนี่ยที่มันเขียนไว้ครับผม ไม่ต้องการย้ายครับผม โอเค แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับมันอ่านว่าอะไรอ่ะลิสโดนผมไม่แน่ใจนะ ก็ตัวนี้ยังไม่มีสเกลมาเป็นนักเตะ ฝุ่นนะครับอายุ23ปีก็ถือว่าโอเคแล้วก็คูโบะครับผมมีน้องขออยากให้ซื้อตามมา คูโบะเหรอถ้าซื้อตามมาดีอ่ะแต่ speed มันใช้ได้นะราคาก็ถูกด้วยแต่ผมมีไอ้จวน ฟิลิกอะไรอ่ะตัวนั้นน่าสนใจกว่าผมว่าหาตัวใหม่บ้างดีกว่าครับผมแล้วก็จะมีลูก้าโจวิกครับผมลูก้าโจวิกนี่เพิ่งย้ายนะครับผมเพิ่งจะย้ายไปชาวเก้04กลางฤดูกาลไม่รู้เราจะซื้อได้หรือเปล่าเดี๋ยวทิ้งไว้นี่ก่อนก็ได้ แล้วก็จะมีองตวนกิสมันโอ้โหฉีกสัญญา165ล้านครับองตวนกิสมันครับผมอายุ30ปี ถือว่าแพงมากครับผม ก็เดี๋ยวไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็มีเมฟิสเดปายครับผม ตอนนี้อยู่เรอัลมาดริดครับผม อายุ 27 แล้วนะ ค่าตัวอยู่ประมาณ 60-80 ล้าน เรตติ้งอยู่ประมาณ 87 ถือว่าโอเค ถือว่าใช้ได้นะ ผมอยากเล่นมันด้วยไม่เคยเล่นเลยเมฟิสเดปายน่าสนใจไหมครับ อีกตัวครับตัวสุดท้ายเป็นมาโกอาเซนซิโอครับผม ฉีกสัญญา 121 ล้านครับผม ค่าตัวอยู่ประมาณ 117 ถึง 163 ไม่มีตังค์ซื้อมันจริงๆ มีแพงมากครับผม ครับ ก็ประมาณนี้ไม่ไหวครับผม ไม่ไหวจะซื้อนะ ก็เดี๋ยวแต่ก็ต้องรอดูครับผมอาจจะเปลี่ยน ขายบางตัวออกไปแล้วก็ซื้อตัวใหม่เข้ามาครับผมประมาณนี้ ออกมามีน้องขอบอกว่าให้เอาโรเบิร์ตสันลงเยอะๆหน่อย เดี๋ยวจะพยายามครับ มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้วนะ ผมนึกไม่ออกอะ ก็ถ้าข้ามคอมเมนต์ใครไปก็ขออภัยด้วยครับผม แล้วก็เรื่อง ปฏิทิน มันมีน้องขอบอกว่า มีน้องคนนึงขอบอกว่าอะไรนะ แมตช์ไหนไม่สำคัญก็ข้ามบ้างอะไรอย่างนี้ไหมก็ได้นะจริงๆ แต่คือ part เนี่ยเราบอลถ้วยคาราบาวอ่ะ แล้วก็จะมีเจอกับอาร์เซนอลอย่างเงี้ย ผมไม่รู้จะข้ามยังไงครับผม แต่เดือนต่อมาเดือนนี้ผมว่าผมจะข้ามนี่ยูโรป้าเราเตะไปแล้ว เจอกับคาไอ้ดาร์บี้ผมไม่เคยเจอผมอยากเล่นนะอันเนี้ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีครับผม ส่วนบอลยูโรป้าผมว่าผมจะข้ามเอา แล้วเจอเชลซีเราก็จะเล่นครับว่าเป็นทีมใหญ่ สโต๊กอาจจะข้าม ส่วนเดือนนี้น่าจะข้ามไม่ได้เลย จะข้ามได้ก็น่าจะมีเจอกับ นิวคาสเซิลครับผม เดี๋ยวนัดเจอฮัลซิตี้เดี๋ยวว่ากันอีกที ครับประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวจะพยายามดูแล้วก็พยายามข้ามเอาครับ เพราะว่าพี่เข้าใจนะว่ามันบางทีเราดูทุกแมตช์มันก็เบื่อใช่ไหมอ่ะ จะพยายามทำให้ครับ โอเค เดี๋ยว นัดเจอเวสต์บอมผมจะเล่นนะ เพราะว่ามันเป็นฟุตบอลถ้วยครับผมเป็นคาราบาวครับ แป๊บนึงนะ มีอะไรนี่จดหมายครับผม เวสอะไรก็ไม่รู้ โอเค และอีกอย่างหนึ่งก็ขออภัยเรื่องคอมเมนต์ด้วยบางทีไม่ได้ตอบนะครับผม แล้วก็ player mode <laughs> player mode ก็ถือว่าไปไกลนะมีน้องขออยากให้เล่นกองหน้าเล่นตำแหน่งอื่น ผมก็ ไม่รู้ว่าผมไม่อยากเริ่มใหม่ มีน้องขอให้เริ่มใหม่ คือถ้าเริ่มใหม่มันจะน่าเบื่อไปนะ ก็ผมแต่ผมมาพูดในนี้ทำไมวะ <laughs> โอเค อันนั้นเดี๋ยวไว้ไปคุยในนั้นดีกว่า อย่ามาปนกันครับผม โอเคมา เดี๋ยวเราไปเตะกับเวสต์บอมกันดีกว่าไปครับ
Welcome to you all. Martin Tyler here
มาครับเกมแรกของ part นี้ครับผม
with Alan Smith, and we are
สเปอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บอมบิชอัล
two exciting teams
เบียนครับ ซึ่งนัดนี้
competing in the round of 16
ทีมเราไม่ฟิตเลยนะครับผม
Carabao Cup.
ก็ดู line up ครับว่ามีใครที่
Game today, Tottenham against West Bromwich Albion.
ได้ลงกันบ้าง แล้วเดี๋ยวผมจะ <laughs> เรียกว่าอะไรให้เหตุผลว่าทำไมได้ลง
Dele,
ครับเผื่อ น้องบางคนแบบอยากให้อีกตัวลงเดี๋ยวผมจะให้เหตุผลแล้วกัน
obviously has the skill well, hasn't he?
ครับผม
Can get him a little bit into trouble, but
เพราะว่าบางทีผมก็ตามใจทุกคนไม่ ได้จริงๆ
many of the top players have what he has
ครับ แต่ <laughs> ส่วนมากที่ไม่ได้ลงของนัดนี้นะ ก็ส่วนมากก็ไม่ฟิตหมดเลยครับผม
Official.
เดี๋ยวเราไปดู line up กันดีกว่าครับผม มาครับ line up ของ Tottenham hotspur ครับผมผู้รักษาประตูนั้นนี้ผมใช้เป็นมิเชลวอร์มนะครับผมอันนี้ผมอยากให้มันลงคาราบาวคัพบ้างครับผมอยากให้มันลงบ้างผมชอบมันนะสมัยเล่นอยู่สวอนซี แล้วก็เกมรับครับผมเทียนี่มาไทเดลิกจอห์นสโตนแล้วก็ วันบิซาก้าครับเทียนี่ที่ได้ลงเพราะว่าฟิตกว่าโรเบิร์ตสันครับผม ผมไม่ทันกองกลางครับผมเอาง่ายๆคือทุกตำแหน่งที่ลงอ่ะเพราะว่ามันฟิตกว่า ตัวจริงเอาง่ายๆแค่นี้พอครับผมส่วนเวสต์บอมเขาผู้รักษาประตูเป็นจอห์นสโตนครับผม ตัวรับนะครับเหมือนจะเล่นรับ4ตัวหรือเปล่า ก็มีวิลสันครับโอ้โหเซนเตอร์ผมอ่านไม่ออกว่ะ ก็จะเป็นโหเล่นหลัง5ครับผม เฮเกซี่ทินกิฟ เล่นหลัง5ครับก็จะพยายามเจาะให้ได้ครับตอนนี้หน้าเป้าของผมก็เป็นแกเรตเบลนะ แล้วก็ใช้โอโนอาเข้ามายืนเป็นหน้าตัวต่ำเพราะว่าตัวผมไม่พอจริง ผมอาจจะต้องซื้อกองหน้าเพิ่มครับตอนกลางฤดูกาลกองหน้ากับมิดฟิลด์ตัวรุก อาจจะลองคิดดูอีกทีเพราะว่าหน้าต่ำอาจจะเอามิดฟิลด์ตัวรุกมาเล่นได้นะ
It is the English
มาเริ่มกันดีกว่า
round of 16. Wilson.
อีสันอุ้ยออกสวยป่ะ นี่ครับผม เอาเสียฟาว ไทเดลิกครับเสียฟาวเอ้ยอย่าบอกโดนเหลือง การครั้งแรกนะครับผม
Well, it is very early in the game, and he might make a run for his own back, the referee, if he had produced a card.
เดี๋ยวนึกว่าโดน อะไรวะครั้ง แรกมึง
Perhaps wouldn't end with 11 players on the pitch. So
โดนง่ายไป
Yeah, I would as well, but sometimes the referees can get into trouble for not refereeing the game in the same way from the first minute to the ninth.
นะครับ ฟรีคิก อย่างนี้ก็เอ้ยไม่เสร็จว่ะเอ้ยเฮ้ย
The goal.
ตกใจ พี่นึกว่า วอร์มกูเหรอ เฮ้ย มันเหมือนจะไม่ตรงกรอบอะ แต่มันตกพื้นแล้วมันใกล้ใกล้นี่ยังวะ นี่โอ้ยตกใจกู สันออกเข้ากลางสวยว่ะ เยียบูดคุยสันอีกทีไอ้ที่สันนี่
Wilson.
อุ้ยมันทำกันดีเว้ย
Lovely ball. Looking for teammates in the
โดนครับเบิร์กโอ้โหเซฟเหมือนกันครับมิเชล
most demanding.
ซอนฮึงมินครับซอนมีพื้นที่
Son takes it on.
โดจัดไปเลยยิงไกลโชว์ครับซอนฮึงมิน
Some support.
โอ้โหได้อยู่ซอนฮึงมินซัดโอ้โหตรงตัวครับจอห์นสโตน
And that's a corner.
ไปกับบอลได้ดีครับผมซอนฮึงมิน จิ้มแต่บอลยังอยู่ก็ซัดลอดดากแล้วครับติดเซฟครับผม
Here's Winks.
นะครับออกซ้ายมาที่เทนี่ นี่ให้เข้ากลางเดลี่อลี่ครับเดลี่อลี่ซัดเลยนี่ เป็นอะไรกับเสาเนี่ยเดลี่อลี่
Bounce back off the post.
โอ้จะแตะลอดดากอ๋อไม่ได้
Well, good challenge.
ไม่ได้ลูกเตะมุมใช่ไหม
To a corner. Doesn't
กาเรเบลไม่มีโอกาสเลยอยู่ที่เดลี่อลี่ครับ ต้นมา
Here's Winks. Bale.
เบลยิงด้วยขวาออกไปไกลๆเลยสัสเอ้ย อาจจะต้องขายครับ ผมว่าการฤดูกาลอาจจะขายเบลแล้วหาตัวดีๆมาแทน สักหนึ่งตัว แย่มากยิงเท้าขวา เยวูดครับเยวูดโดนบีบเยวูดทำไง ยกนิ่มๆมาที่ ลูคัสมุลล่าเรียบร้อยครับผมโอ้โหนาทีที่45พอดีเลย สวยงามครับลูคัสมุลล่าวิ่งไปหาใคร วิ่งมากอยกับลิโก้หน่อยครับผม คมคมคมอยู่ลูคัสโอเคเลยนะฝั่งขวาผมว่าลูคัสแม่งจองสัมปทานและไอ้ 4-4-2 เนี่ย แต่ถ้าเป็น อะไรนะ 3-4-3 ผมว่าลูคัสก็เล่นได้นะแต่ผมชอบซอนฮุนมากกว่า อาจจะค่อยสลับกันอีริกเซนอีกตัวนะเยอะว่ะตัวเลือกเยอะมากเลย ดูดิชนเสาเข้าไปเลยครับผมสวยงาม มาครับมาต่อครึ่งหลังกัน
Really good contest this for a place in the quarterfinals of the English League Cup. There's still a second half to go. Here it is
โอ้โหอย่างนี้ก็เสร็จดิ เบลไงครับเบลเหมือนจะขอครับ เบลโอ้โหเบลเบลเบลอะไรอย่างงี้ให้ซอนฮุนมินครับ ปั่น เรียบร้อยครับผมโอ้โหนาทีที่47ครับไวมากครับผม ซอนฮึงมินโอ้โหสุดยอดคม คมกริบครับ ไปดูภาพช้ากันว่าคมแค่ไหน เบลเหมือนจะแตะยาวครับผมแต่ หลบไม้ซอน สับแล้วปั่นด้วยขวาโอ้โหกระแทกเสาเข้าไปอีกแล้ว สวยงามมาดูดิ โค้งโค้ง เร็วขึ้นมา ง่าย ก็เห็นแล้วก็โอ้โหจะตัดหลัง ยิงครับนี่โอ้โห เข้าได้ไงอ๋อมาแล้วเอาทอแกนไปยืนกลางรับด้วย โอ้โหตวัดข้ามตัวไปแล้วครับผมข้ามคานไปด้วยเลย โอโลฮา นะฮะเข้ากลางมา เบลโยกเบลไปแล้วเบลครับ เบลยิง อุ้ยตีนยังหนักอยู่นะเบล แต่ไม่คมครับผมติดจอห์นสโตน โอเคครับผมจบเกมครับก็ชนะไปด้วยสกอร์2-0มันดูจืดชืดยังไงไม่รู้ว่ะเฮียผมยิงได้ ปลายครึ่งแรกกับต้นครึ่งหลังหลังจากนั้นไม่มีอะไรเลย แต่ก็ยังโอเคครับยังชนะยังเข้ารอบต่อไปได้นะครับเกมต่อไปเราก็จะไปเตะอาร์เซนอลกันครับผมไป มาครับผมมาดู line up ของอาร์เซนอลดีกว่าเอาที่รู้นะครับผมประตูครับแบเรโนเกมรับครับมีโรเบโต อะไรวะเนี่ยฮอร์ดิ้ง ผมรู้จักแค่2ตัวกลางรับไม่รู้จักเลยครับผมส่วนตัวรุก3ตัวครับโคแมนมาคิตยาน โกเก้ใช่ไหมโกเก้แล้วก็โอบามิยองครับผมรู้จักประมาณนี้ส่วนของเราครับผู้รักษาประตูเป็นคาริอุสเกมรับ3ตัวครับ จอห์นสโตนลูกานี่แล้วก็มาไทเดลิก กลาง4ตัวครับอีริกเซน สกอตแม็กโทมิเน่ ทอแกนอาซาโรเบร์ตสันครับหน้า3ครับ เดลี่อัลลี่เฮนรี่เคนแล้วก็อีกตัวผมใช้เป็นฟิลโฟเดนครับ ฟิลโฟเดนฟอร์มดีครับผมเล่นดีผมก็เลย ตัวอื่นไม่ฟิตพอดีก็เลยได้ตัวจริงครับฟิลโฟเดนมาดูเกมกันดีกว่า ให้ใครไม่ได้เลยมันลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยหรือวะ นะครับ เอริกเซนซัดโอ้โหติดเซฟครับผม ยิงไกลได้ดีครับอีริกเซน แล้วมีน้องขอให้ยิงไกลด้วยนี่หว่าใช่ไหมให้อีริกเซนยิงไกลหน่อย นี่ครับได้โชว์หนึ่งที อยู่ที่โรเบร์ตสัน เอริกเซนให้โอแกน อุ้ยโดนนี้ กอดแม็ก โทมิเน่เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันยิงยังไงอะมันปั่นๆฮุบๆดู ไม่ปั่นเลยนะยิงโอ้โหแม่งฮุบลงครับผม ต่อคานไปหนึ่งที โดนตัดครับผมจอห์นสโตน ฟิลอีกแล้วฟิลโฟเดนฟิลโฟเดนครับ ไปโรเบิร์ตสันไปแล้วโรเบิร์ตสันโรเบิร์ตสันครับ ยกย้อนมาเอริเคนทำอะไรอย่างเงี้ยเอ้าย้อนหลังหมดเลยผมรู้สึกมันสว่างมากเลยสนามมึงเตะบ่าย 3สว่างขนาดนี้เลยนะ เอาครับโอบาเมยอง มา ติด เอา แย่ว่ะแย่ว่ะชิบหายแล้วครับ โอ้โหผมพลาดเอง ผมไปกดดึงบอลว่ะโอ้ย โอเคแม่งยิงคมด้วยกับตันทีมด้วย คมกริบเลยครับผมนาทีที่20ดูครับช้า ดูครับว่าคมแค่ไหนดูนี่ผมไปให้ลูกานี่ดึงบอลก็เรียบร้อย สวบเลยผมผิดเองอันนี้ ขนาดซ้ายนะ มา ครับ โอ้ยทันนะ มาครับเฮนรี่ เคนยิงติดเลโนอีกแล้ว มันไม่ยิงด้วยซ้ายวะ บอลไม่ออกด้วยบอลโต้อีกกูจิ้มครับผมดูกันนี่ดีมึง
Hazard.
ครับ ฟิลโฟเดน ฟิลไปเองครับฟิลโอ้โหฟิลโดนเสียบอีกแล้วครับโอ้โหจาน
On the wide side.
สองทีแล้วจาน เล่นหนักสองทีแล้วนะ
Referee's shown the card.
โอ้โหแม่งแค่เหลืองด้วย หน้าเหลืองสองด้วยซ้ำจานแม่งครั้งแรกไม่ให้ แย่ ครับฟิลโฟเดน มาครับสวย เขียนได้ด้วยเขียนต้องซัดแล้วจังหวะนี้ซ้ำไม่ได้วะ
Managed to dig themselves out
มีโอกาสก็ต้องใส่ไปก่อนครับผม
Great chance, I thought.
เตะมุม มาเล็งมาตรงนี้เลย ยกมาครับเดี๋ยวนี้นี่ไงทอแกนโอ้โหไม่ใช่ครับผมเป็น จอห์นสโตนครับผม เตรียมอีเวนเซนเห็นแล้วเดลี่อาลี่
The break is definitely
ไม่ล้ำด้วยโอ้โหแต่ไม่มีไอ้นี่เลยวะ นี่อาลี่ซัดครับ
Not Tottenham at the moment.
เต็มข้อครับผมด้วยซ้ายโอ้โหข้ามคานออกไป เจ๊
Mkhitaryan.
จะเป็นเรื่องโยกเอ้ยชิบโอ้โห เดี๋ยวสวยลุกขึ้นมาเร็ว ลุกช้าอีกคาริอุสกู เอา โตน หายชิบหายเลยโอ้โห คมกริบด้วย โอ้ดูมันยิง ดูดิโอ้โหผมผิดเองอ่ะแม่งจะเบิ้ลไวครับดูแล้วยิง คาริอุสยืนมอง
Another angle on it here.
Legendary แต่มันสนุกดีโอ้โหใกล้ๆมือเองคาริอุส
Oh, he's loving it. The manager seeing his team playing.
โอเคเล่นดีก็ดู มันดึงรอเพื่อนครับผมอุ้ยตัดไม่เคยได้
Carrier.
ได้อยู่โอ้โหเนี่ยเอ้า เปลี่ยนกันโอ้ยหายแล้วได้
Aubameyang.
ด้วย
It's not really going to get the better. Tom. Wing.
โอ้โหอัดกันเองอีกพวกมึง
Hey.
เคนซัดโอ้โห เหนียวอ่ะพักเลยครับผม ดูดิ โอ้โหติดเซฟว่ะ
3 added minutes.
นะครับกลางผมต้องเป็นตัวเคลื่อนเกมนะแต่นัดนี้กลางสู้ไม่ได้เลยเคลื่อนเกมไม่ได้เลยครับ
Song.
มาดิ
Here's Josh Onomah.
กลาง
Hey.
เคนโอ้โห แม่งโอ้โห แล้วโจโต้อีกแล้วครับผม
Okay.
โอ้โหจบเกมครับ
Game over.
แพ้ครับผม
Are the winners.
2-0 สู้ไม่ได้เลย
Well, those bragging rights have gone up in smoke. They had the chance to win this derby.
โอ้แพ้ครับผม สู้ไม่ได้ <laughs> พูดจริงสู้ไม่ได้เลยมาเดี๋ยวตอนนี้ผม skip แล้วกัน ตอนนี้เตะกับอะไรเนี่ยของแลนด์เดี๋ยว skip เลย เตะผมโอเคคอมฟิตกลับมาหมดแล้วนะโอเคผมขอ skip นะครับตามที่น้องขอกันมา จะได้ไปไวๆหน่อย 4-0 ครับผมยิงยับเฮนรี่เคนซัดไป2ครับเดลี่อาลี่แล้วก็อีริกเซนอีกคนหนึ่ง ฮะเดลี่นี่ผมโดนแดงด้วยอะไรไม่ซันฮุมิงเจ็บอีกโอ้โห เนี่ยเหตุผลที่ผมไม่ค่อย skip อีกอย่างหนึ่งคือพอ skip ทีไรนักเตะเจ็บทุกทีครับผม เดี๋ยวมาลุ้นก่อนว่ามันจะเจ็บนานแค่ไหนซันฮุมินอ๋อ2 วันโอเคอย่างนี้พอคุยกันได้ เดลี่โดนแบนครับ1แมตช์ เกมต่อไปครับดวลกับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะแพะเขาเหล็กปะ ฉายามัน โอเคตอนนี้เราอยู่อันดับที่3ครับผมมี23แต้มเตะไป11นัด มาเดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง ผมว่าผมจะเล่นกับ ดาร์บี้เคาน์ตี้นะผมไม่เคยเจอเลย โอเคมา เดี๋ยวเอ้ยแป๊บนึง scout ส่งมาครับแป๊บนึงนะ scout โอเคเดี๋ยวเรารอไปดูทีเดียวดีกว่าเอ้ยมีนักเตะทีมชาติครับตอนนี้นะ ทีมชาติอังกฤษ2คนครับได้แก่ เดลี่อาลี่แล้วก็วันบิซาก้า วันบิซาก้าทีมชาติอังกฤษเหรอ ผมไม่รู้เลยเนี่ยแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่ครับติดสกอตแลนด์ เซกิโอริโก้ครับติดสเปนแล้วก็ลูกานี่ครับอิตาลี เฮนรี่เคนผมหลุด ตัวหลักๆหลุดไปหมดเลยเฮนรี่เคนพวกอะไรเงี้ยสกอตแม็กโทมิเน่ไม่ได้ลงแม่งติดเลย มานัดนี้เดี๋ยวเราไปเจอกับกวางเขาเหล็กกันครับผมดาร์บี้เคาน์ตี้ไป ครับนัดนี้เราก็จะเปิดบ้านรับเยือนของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับซึ่ง line up เรามีคาริโอสครับเป็นผู้รักษาประตูเกมรับ4ตัวครับ ปีเตอร์ มาทัเดลิกฟอยแล้วก็เทียนี่ครับผมกองกลาง4ตัวครับลูคัสมูล่าแม็กโทมิเนเดลี่อาลีแล้วก็ทอแกนอาสาครับหน้าคู่เป็นเกเรเบลแล้วก็เฮนรี่เคนนะครับผมก็รู้สึกว่าผมเล่น 4-4-2 จะดีกว่า <laughs> ไอ้ 3-3-4-3 นะ
The Derby County lineup.
ส่วนฝั่งของดาร์บี้ครับผู้รักษาประตูเป็นมอนเตโลครับผม
Midfield.
เกมรับที่รู้จักนะครับ
See how Hotspur
วิสดอม มอนเตอร์แล้วก็อะไรเนี่ย มาโลน ส่วนกองกลางมีซิโซโก้ด้วยเอ้า ยังดูไม่หมดเลย เอาครับผมมาเตะกับดาร์บี้กันดีกว่า โอ้โหเบลง้างเป็นวันเลย กดไปแล้วครับผมดีเลยอยู่โดนโต้กลับครับผม อุ้ยเชี่ยกองหน้าแม่งไว้ด้วยเอ้ยไม่พวด
This is promising.
ตัดเอ้านึกว่าตัดได้ครับมาไทยเดลิก
Lawrence trying to get the ball
วอลเล่นครับ บล็อกได้เดลี่เคลียร์ไปก่อนล้ำหน้าครับผม
quick enough.
ผมชอบนะไอ้วอลเลนฝั่งซ้ายอ่ะ ถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็นเด็กเก่าของเลสเตอร์ซิตี้เล่นดีเล่นดีเลยเนี่ย
Here's Ali. Hey,
สวยครับ ปันเรียบโอ้โห ติดบล็อกเหรอหรือว่าโดนเซฟ โยกสวยแล้วนะปั่น โอ้โหซิโซโก้ โอเคไป ไกลเลยครับทอแกนอาซ้ายแกเบลได้ขึ้น มอนเตโลยังเทปได้ มันไกลไปครับ อยู่เสาสองไกลๆเลย เฮ้ยตัดได้ด้วยโอเคได้ครับ
Got to pass the ball a bit better than this if they're going to make progress.
ไปแล้ว เดี๋ยวทำไง เดี๋ยวพลิกแล้วให้นี่ไงโอ้โหติดเซฟครับผมมอนเตโล ทำไมมันเหนียวจังวะ
The corner for Spurs.
ยิงปันๆครับผม มันไม่หนีตัวเท่าไหร่วะ เบลให้สวย
Really getting at the opposition this far up the pitch now.
ลูคัสมูล่าเรียบร้อย
The score, the first goal of this
ไม่เรียบได้ไงโอ้หมดเลยครึ่งแรก โอ้โหไม่เข้าได้ไงวะ
Nil-nil at the break.
เกมมีโอกาสหนึ่งครั้ง
Harry Kane.
ยิงก็ได้งี้โอ้โห ทอแกนออกครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเอาไอ้นี่มาซองมิน เอาซอนมินไม่ได้มาเอาอีเซนก็ได้ ทอแกนเล่นแย่มาก อีเส้นตัดไอ้สวยได้นะไม่ละไม่ฟาวด้วย ไปครับให้
Quick check on the clock, and there are 20
อ๋อเบลวิดดอมมันอะไรจะดีขนาดนั้นนะ
Now Kane.
ไปครับแกเลต เบลเข้าซ้ายเบลไปเรียบร้อยครับผมโอ้โหแกเลตเบล นาทีที่71นะครับผมเมื่อกี้ เห็นคร่าวๆ 72ดึงเข้าซ้ายเกือบไม่ได้ยิงเหมือนกันเมื่อกี้ แกเลตเบลดู เห็นวิ่งเข้าไปแทงเข้าไปพลิกเข้าซ้ายแต่มันพลิกผิดจังหวะมันพลิกคนละแบบที่ผมคิดอ่ะ ผมคิดว่ามันจะแตะเข้าซ้ายนิดนึง แต่กลายเป็นดีครับผม ก็เลยแปเข้าไป โอ้โหโดนโต๊ะชิบหายแล้วครับกลางโล่งเลยอย่างนี้เรียบร้อยเลยโอ้โห อีกแล้วว่าโดนลูกอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ โอ้โห นาทีที่82ครับผม โดนแต่ลูกอะไรอย่างนี้แม่งโอ้โหแย่ โต้กลับอย่างเงี้ยผมไม่ชัวร์เองข้างหน้ากลายเป็นโดนสวนเลยทีเนี้ย ก็เปิดโอ้โหแม่งทัดแบ็กอย่างนี้ดีด้วย ปีนี้ ขึ้นไปไม่ได้อีกโอ้โห ว้าโอ้เสมอครับผม
That is the final whistle.
ในลีกเรา แพ้1เสมอ1ใช่ไหม กองเชียร์โหเลยเนี่ย โอ้โหไม่คิดว่าจะโดนง่ายขนาดนี้ทีมผม เกมรับมั่งไม่ไหวเลย โอเคครับผมเรียบร้อย โอ้โหทำไมมัน ฟอร์มมันตกอย่างนี้วะ ไม่รู้ฟอร์มทีมหรือว่าผม แม่ง เริ่มมีแพ้เริ่มมีเสมอครับ เราต้องกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีให้ได้ครับผม มาก็เดี๋ยวมาดูตารางคะแนนกันก่อนครับหลังจากเตะไปแล้ว12นัดนะครับตอนนี้แมนซิตี้ครับอยู่อันดับ1เหมือนเดิมใช่ไหมแมนซิตี้ครับอันดับ1มี27แต้ม ตามมาด้วยเชลซีครับอันดับที่2ครับมี24แต้มแล้วก็สเปอร์ครับมี24แต้มเท่ากับเชลซีครับผมแต่ผลต่างประตูได้เสียเชลซีดีกว่า ตามมาด้วยอาร์เซนอลครับผม22แล้วก็แมนยูครับ21ส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่9มี19คะแนนเฮ้ย ไอ้ที่มึงขายตัวทิ้งหมดแล้วป่ะน่ะทำไมมัน <laughs> เป็นอย่างนั้นวะแล้วก็ฮัลซิตี้ผมก็ตกต่ำเหลือเกินตั้งแต่ผมย้ายออกมานะก็ ชนะได้1นัดเอง โอ้โหทำไมมันอย่างนั้นวะ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรละ จะไปดูดาวซันโวไหม ดาวซันโว มันดูได้ไหมวะ โอเค มาเดี๋ยวไปดูดาวซันโวกันหน่อยดีกว่า ดาวซันโวครับอันดับ1ก็เป็นเอเดนอาซาเหมือนเดิม ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะมันได้ดาวซันโวไป ลงไป12แมตช์ยิงไป11ประตูหู ยอดอันดับ2ก็เป็นโรเบโตฟิมิโน่ครับผม12แมตช์7ประตูแต่ทำไมทีมมึงอยู่อันดับ9เลยวะ อันดับ3เป็นของฮัลซิตี้อันดับ4เป็นใครมาเลสป่ะยานมาเลสครับ ส่วนของเรามีใครติดบ้างผมขอดูนะ มีไหมไม่มีครับไม่มีใครติดเลยโอ้โห ส่วนแอสซิสต์อะมีแต่ติดแอสซิสต์กับเฮลลี่เคียนไปติดแอสซิสต์เอลี่ติดแอสซิสต์มึงไม่เหลืออะไรแล้วทีม ครับผม โอเคไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็ครับผมไม่น่ามีอะไรแล้วนะก็ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป ก็ไปพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ